สวัสดีครับท่านผู้ชม พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปหาแนวทางกับน้องพุทโธเล็กน้อยมีเส้นเนาะครับเนาะ จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับที่น้องเพิ่น จะนั่งสมาธิสื่อสารกับ ว่าจะเป็นปูตา หรือว่าจะเป็นกุมารทองกันสินะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะนั่งสื่อสารเป็นโค้งสุดท้าย พอเที่ยงก็ได้ส่ง แหล่งข่าวของเราไปติดตามตัวเลขกับน้อง พุทโธหรือว่าเด็กน้อยมีเส้นครับผมเนาะ ไปครับท่านผู้ชมเฮาบ่ต้องเว้าหลายยายห่างแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยครับว่า โค้งสุดท้ายนี่น้องพุทโธมีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมหรือบ่หรือว่ายังเป็นตัวเก่าก็ต้องไปเบิ่งไปชมกับแอดมินของเฮาฝ่าย จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็คือบ่าวแอมเลาะทงครับผมจะไปติดตามตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพุทโธสวัสดีค่ะ
อ๋อครับผม ก็มาย้ำตัวเลขเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยากมาถามน้องพุทโธว่ากุมารทองมาบอกน้องพุทโธหรือยังเนาะครับเนาะ เป็นเลขตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะสิเป็นจังได เบาแอมก็อยากมาถามน้องพุทโธเบิ่งเนาะครับ อันเป็นจังไดน้องพุทโธอันกุมารทองเพิ่นมาหาบักหลาบ่
มาหาอยู่
อืม
มันอยากมาอยู่นำบักหลา
มันอยากมาอยู่นำเลยบ่บาดนี้
มันอยากมาอยู่นำเลย
มันเป็นหยังคืออยากมาอยู่นำ
กะบักหลาให้น้ำแดงทุกมื้อมันก็เลยติดใจ
โอ้ <laughs> มันติดใจน้ำแดงว่าบักหลา
มันมักกินน้ำแดง
โอ้ยมักกินน้ำแดงมันติดใจน้ำแดงมันติดใจ โอ้เพิ่นมาบอกเลขบ่
เดี๋ยวว่าทันรู้เพิ่นบ่ได้มาบอก
โอ้ครับครับให้บักหลานั่งเบิ่งให้ เบาแอมเราทงนี่เด้อ เพิ่นซื้อไว้จั่งใดบักหลาฮู้อยู่ว่าวันบักอยากมาอยู่นำเพิ่นฮู้บ่
รู้อยู่
โอ้ฮู้อยู่ครับ เพิ่นซื้อไว้จั่งใดครับ
เออบ่ทันได้ตั้งชื่อให้เพิ่นเลย
เพิ่นอยากให้บักหลาตั้งชื่อให้บ่
เพิ่นอยากให้บักหลาตั้งชื่อให้
โอ้ครับครับบักหลาได้ตั้งชื่อให้เพิ่นยังล่ะ
ยังทันได้ตั้งเลย
เอาตั้งตอนนี้เลยบักหลาคิดว่าสิตั้งจั่งใดเอา
เออ บักหลาคิดออกแล้ว
เอาตั้งว่าจั่งใด
ตั้งว่าไอ้แดง
ไอ้แดง
ไอ้แดง
โอ้ย <laughs> ครับผมท่านผู้ชมไอ้แดงเด้อครับเด้อกุมารทองชื่อว่าไอ้แดง ไอ้เป็นหยังคือตั้งชื่อไอ้แดง
กะ บักหลา ตั้งชื่อมันให้ไอ้แดง เพราะมันมักกินน้ำแดงก็เลยตั้งชื่อว่าให้ไอ้แดงเลย
โอ้ครับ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 โอ้มีเหตุผลมีเหตุผลครับท่านผู้ชม มีเหตุผลอยู่ครับ
นี่
อืม ดีดีดีแต่บ่าวแอมก็ได้ซื้อผลไม้รากไม้มาฝาก น้องพุทโธอยู่ครับซื้อน้ำแดงมาให้กุมารทองนำอยู่ แต่ให้น้องพุทโธนั่งเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ถามไอ้แดงเบิ่งแหน่ว่า เป็นเลขตัวเก่าหรือตัวใหม่ครับผม อ่ะให้น้องพุทโธนั่งเบิ่งครับ เบิ่งให้แหน่ครับผม อ่ะพร้อมแล้วบ่บักหล่า
พร้อมแล้วครับ
อ่ะพร้อมแล้วก็นั่งเลยครับพร้อมแล้วก็นั่งเลย ครับ
จะนั่งท่าใหม่เลยครับ
นั่งท่าไหม
นั่งท่าใหม่ครับ
นั่งแนวไหนท่าใหม่หึ อ่ะนั่งเบิ่งท่าแนวไหน
นี่ครับนั่งท่าใหม่
หึเห็นแล้วครับท่านผู้ชมเห็นแล้ว เห็นแล้วบ่ครับบักหล่า
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว เห็นแล้วเด้อครับ เห็นกุมารทองแล้ว บักหลาได้เว้ากับกุมารทองบ่
ที่เว้าอยู่
เว้าว่าจังไดแหน่ถามตัวเลขอยู่บ่หรือจังได
กะ บ่ทันได้ถาม
บ่ทันได้ถามบักหลาไปเห็นเว้ากับเพิ่นว่าจังไดซั่น
กะ บอกกับว่าเพิ่นก็บอกบักหลาว่าตั้งชื่อให้ใหม่เหรอ
อืมตั้งชื่อจังไดก่อนนะ
ตั้งชื่อไอ้แดง
โอ้ครับตั้งชื่อไอ้แดงเพิ่นว่าเพิ่นอยากมาอยู่นำน้องพุทโธเนาะครับเนาะอยากมาอยู่นำบักหลาตั้งชื่อให้แล้ว อัน
ตั้งชื่อแล้ว
บักหลาเป็นหยังคือนั่งแนวนี่
กะ มันเห็นชัดแจ๋วขึ้นกว่าเดิม
โอ้นั่งแบบนี้เห็นชัดแจ๋วขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ไผล่ะสอนบักหลานั่งแนวนี่
กะ บ่มีไผสอน
มาเองบ่
มาเองมัน เป็นท่านั่งเทพบุตร
เทพบุตร โอ้ครับครับ มันฮู้แล้วว่ามันชื่อไอ้แดงบ่กุมารทอง
มันฮู้แล้วมันบอกว่าเอิ้นมันว่าไอ้แดงมันจะมาหาทันทีเลย
เอิ้นว่าไอ้แดงสิมาหาทันที
มันจะมาหาทันทีมันจะมาปกป้องเลย
มันจะมาปกป้องบักหลา
มันจะมาปกป้องบักหลา
โอ้ครับครับคือเก่งแท้น้อ โอ้ยฟังเด้อครับท่านผู้ชม นั่งแบบท่าเทพเพิ่นว่า นั่งแบบเทพสิเห็นชัดเห็นได้ไกล จิตนี่สิไปได้ไกลบ่
คิดจะไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิม
โอ้ จิตสิไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิม
คิดจะไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิมเห็นเร็วกว่าเดิม
เห็นเร็วกว่าเดิม
เร็วกว่าเดิม
ครับครับครับเห็นเร็วกว่าเดิมครับท่านผู้ชมว่าครับ เอาถาม ตัวเลขไอ้แดงเบิ่ง เป็นเลขตัวเก่าหรือตัวใหม่สิมีเลขตัวไหนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมอ่ะให้น้องพุทโธนั่งครับท่านผู้ชม อ่ะพร้อมแล้วบ่กละ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะพร้อมแล้วก็นั่งเลยครับ
เดี๋ยวเราแอมขออนุญาตหยุดกล้องไว้ก่อนนะครับเพราะว่า จังบ่เป็นการ ยาวเกินไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เห็นแล้วครับท่านผู้ชม เห็นแล้วครับ เมื่อนตาขึ้นมานี่แสดงว่าต้องได้เรื่องแท้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไอ้แดงเพิ่นว่าจังไดบักล่ะไอ้แดง
ไอ้แดง
เพิ่น
ไอ้แดงเพิ่นบอกว่า45 45
45 45
เพิ่นบอกว่า45
45โอ้สิ
เพิ่นบอกว่า45 45ไอ้รัวๆเลย
เว้าแบบรัวๆเลย
ไอ้รัวๆเลย
เว้าเสียงเล็กน้อยๆแม่นบ่
เว้าเสียงเล็กน้อย
ไอ้แดงนี่อายุจักปีบักหล่าฮู้บ่
ไอ้แดงเหรอ
ครับ
คือว่าท่านหูต้องไปถามมันก่อน
ต้องไปถามมันก่อนเนาะถามไอ้แดงเบิ่งว่าเพิ่นอายุจักปีอ่ะลองนั่งเบิ่งอีกเบิ่งบักหล่าครับ
เย็นแล้วค่ะท่านผู้ชม
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเพิ่นว่าจังไดบักหล่า
เพิ่นว่าให้เอิ้นว่าไอ้แดงสิมาหาตลอดเลย
สิให้เอิ้นว่าไอ้แดง
มันจะให้เอิ้นว่าไอ้แดง
จะมาหาบักหล่าตลอดเลยบ่
มันจะมาหาหมอกลาตลอดเลย
อืมครับครับจังไดอีกครับบัดนี้
เพิ่นบอกว่าคันเอิ้นไอ้แดงมันจะมาปกป้องรักษาบักหลา
โอ้ครับครับครับฟังเอาเด้อครับเด้อเอิ้นว่าไอ้แดงสิมาทันทีนะครับเพิ่นอายุเท่าไหร่ล่ะครับไอ้แดง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอายุ33 ปี
33ปี
33 ปี
ห้วย33ปีนี่บ่แม่นอายุหลายกว่าบักหล่าบ่
อายุหลายกว่าบักหลาเพิ่นบักหลาจะเอิ้นเพิ่นว่าไอ้แดงลูกพ่อมันก็จะมาหาบักหลา
โอ้ โอ้แต่เพิ่นตัวน้อยบ่
เพิ่นตัวน้อย
อืมบักหล่ากับเพิ่นไผตัวใหญ่กว่ากัน
บักหลาตัวใหญ่กว่ากันเพิ่นตัวน้อยซ้ำพี่
โอ้แต่เพิ่นอายุ33ปี
เพิ่นอายุ33 ปี
33บ่
33
ครับครับครับอายุ33ปีเด้อครับไอ้แดงครับอายุ33ปีว่าซั่นเนาะครับเนาะเพิ่นเว้าว่าจังไดอีกอยู่บ่บักหล่า
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเป็นลูกบักหลา
อืมมันได้กินน้ำแดงกับบักหล่าติเนาะ
อยากกินน้ำแดงกับบักหลาเพิ่นบอกกุมารทองเพิ่นบอกว่าให้เอิ้นว่าไอ้แดงลูกพ่อ
โอ้ครับครับครับไอ้แดงลูกพ่อว่าซั่นเนาะโอ้คือชื่อม่วนแต่โอ้บักหล่าก็ตั้งคิดออกดีเนาะโอ้อันหลวงปู่เพิ่นมาหาอยู่บ่บักหล่าหลวงปู่มาบ่
หลวงปู่เพิ่นบ่มา
บ่มามาแต่กุมารทอง
มาแต่กุมารทอง
มาขออยู่นำเนาะ
มาขออยู่นำ
โอ้ครับครับเลขน้องพุทโธกับกุมารทองมาบอกก็45เด้อครับเด้อ
45
45 45มีเลขสามตัวอยู่บ่บักหล่า
บ่มีเพิ่นให้มาแค่นี้
ไอ้แดงให้มาซ้ำนี่เนาะ
ไอ้แดงให้มาส่ำนี้
โอ้ยนั่งแบบเทพเลยครับท่านผู้ชมน้องพุทโธนั่งแบบเทพเด้อครับเด้อ เพิ่น มีเด็กมีญาณทิพย์ญาณวิเศษเนาะครับเนาะ ไอ้แดงก็อายุ33ปีแล้วล่ะ แต่หันตัวน้อยกว่าน้องพุทโธว่าซั่น ครับอายุ33ปี เดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับ จะจดใส่ในกระดาษให้ท่านผู้ชมไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ ว่าเลขน้องพุทโธมีตัวใดแน่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ ก็ขอบคุณน้องพุทโธได้หลายเด้อครับเด้อ ที่ ให้นั่งสมาธิให้บ่าวแอมเราทงให้ FC ได้เบิ่งเนาะครับเนาะครับผม สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้เก่งหลายเก่งหลาย ครับท่านผู้ชมเลขน้องพุทโธเด้อครับเด้อ กุมารทองมาบอกครับ กุมารทองมาบอกเลข45ครับ45 45ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ อายุกุมารทองนั่น33ปีครับ33ปีก็ซื้อกันไว้นำเด้อครับอายุกุมารทองนี่เนาะครับเนาะ แต่เลขความฝันของพุทโธก็ยังคือเก่าล่ะครับ13 971 981ครับ อันนี้ปู่ฤาษีนะครับเด้อไปนั่งนำปู่ฤาษี ปู่ฤาษีครับ ปู่ฤาษีบอกมาก941 941แต่ล่าสุดนี่คือย้ำเลขกุมารทองครับ45กับอายุ33นี่แหละครับผม เอาไปลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน ให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆครับ